อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ โดนัทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นโดนัทสองสี เราจะใช้แป้ง UFM สำเร็จรูปเหมือนเดิมค่ะ อันแรกก็คือใช้แป้งเนยสดนะคะ แล้วก็อีกอันนึง ของยี่ห้ออะไรก็ได้ที่หาได้ตามพื้นที่ทั่วไป นะคะ พอเราได้ นมกับไข่ใส่ลงไปในแป้งแล้ว ทีนี้คนเลยค่ะ ใช้ช้อน ใช้ส้อม ใช้ตะกร้อ ได้หมดเลยค่ะ ของพี่จะใช้ง่ายๆก็คือใช้ช้อนนะคะ คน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  คนไปสักพักหนึ่งแป้งตัวนี้ผสมผงฟูแล้วก็ผสมตัว ผสานมาแล้วนะคะ แป้งก็จะเข้ากัน กับ ไข่กับนมที่เราเติมไป ง่ายมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ คนแป๊บเดียวเอง เริ่มเข้ากันแล้ว คนต่อไปอีกหน่อยนะคะ ใจเย็นๆ คนไปเรื่อยๆ พอได้เนื้อแป้งที่เนียนดีแล้ว เราก็เติมเนยค่ะ อันนี้พี่ใช้มาการีนนะคะ เผื่อว่าใครจะไปทำขายจะได้ลดต้นทุนได้ มาการีนตัวนี้เอาไปละลายแล้วก็อย่าให้ร้อนมาก ใส่ลงไปแค่ 80 กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ไปแล้วก็คนอีกทีหนึ่ง ค่อยๆคนก่อนนะคะ เดี๋ยวมันกระเด็น คนวนๆไปทางเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆ
จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อย
คนจนกว่า เนย ไข่ แล้วก็แป้ง แล้วก็นมที่เราผสมไปเข้ากันดีนะคะ ไม่แยกส่วน
จะเอาข้างให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
นะคะ
หากยอมเป็น
พอ เข้ากันดีแล้วก็พักแป้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถุง แล้วก็ใส่ตู้เย็นเตรียมรอบีบลงในพิมพ์โดนัทนะคะ พออันนี้เราเสร็จแล้วเรามาต่อด้วย แป้งบราวนี่นะคะ เราใช้ตัวนี้เลยสำเร็จรูปเขาจะปรุงรสมาแล้วนะคะ อันนี้คือ แป้งบราวนี่ 200 กรัมนะคะ แล้วก็ ใส่ไข่2ฟองเหมือนกัน ในขั้นตอนนี้ถ้าว่าใครไม่ชอบหวานหรือว่าชอบให้มันออกขมๆหน่อย สามารถเติมโกโก้หรือว่า ผงโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตตกลงไปได้นะคะ dark choc อันนี้เราก็ตีไข่นะคะ ตีไข่ให้เข้ากัน แล้วก็คนให้เข้ากับแป้ง ขั้นตอนนี้คือเรายังไม่เติมเนย เพราะว่าถ้าเราเติมเนยไปแล้วเนี่ยน้ำตาลมันจะไม่ค่อยละลาย
พูดว่ายังรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรัก
คนไข่ กับแป้งให้เข้ากันก่อน
เธอน่ะยังมีใจ
คนไปเรื่อยๆช้าๆใจเย็นๆนะคะ
ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
เนี่ยค่ะ พอคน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 ไปสักพักเนี่ย มันก็จะเริ่มละลายแล้วก็จะได้ยินเสียงน้ำตาลก็คนไปต่อนะคะ คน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 ใช้ช้อนอย่างเดียวเลยจะเห็นว่าพี่ทำง่ายมาก ถ้ามีใครมีตะกร้อมือหรือว่าตะกร้อไฟฟ้าก็สามารถใช้ตีได้นะคะ ไม่มีก็ใช้ช้อนทั่วไปนี่แหละค่ะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้ว
ที่เธอบอกคำ
ก็เติมเนยเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ใช้มาการีนนะคะ ละลายที่ไม่ร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไป 80 กรัมค่ะ
ถ้าพูดได้พูดให้ฟังก็ดี
แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ตอนแรกค่อยๆคนก่อนเดี๋ยวมันจะกระเด็น
ว่าเธอนี่ยังมีใจ
คนหมุนวนไปทางเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆคน
ได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกที
พอเริ่มเข้ากันดีแล้วก็คนเร็วๆเลยค่ะ คนจนกว่าแป้งมาการีนแล้วก็ไข่เข้ากันดีนะคะ ไม่แยกเป็นส่วนๆนะ ดูด้วยตาเปล่าก็ได้ หมุนวนหมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ นะคะแป๊บเดียว เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะได้แป้งที่เข้ากันแบบนี้ เราก็จะได้แป้ง2ส่วนนะคะ เป็นแป้งโดนัท2ส่วน แป้งสีน้ำตาลเป็นรสบราวนี่ แล้วก็แป้งสีออกเหลืองๆจะเป็นรสเนยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักแป้งไว้10นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเทใส่ถุง เอาไปแช่เย็นแล้วก็เดี๋ยวมาอบกันค่ะ
อย่างที่เคยคำนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า